คันนี้ดียังไง Civic FC ปี สองพันสิบหก ครับ เป็นเจ้าคันนี้เลยครับ Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีเทาน้ำเงินนะครับผมสวยจริง ๆ ครับ ที่บอกว่าคันนี้ดีๆยังไงครับผมเดี๋ยวพาไปดูเลยครับผมดูโครงสร้างของเขาครับผมน็อตไม่ขยับชิ้นส่วนเดิมฝาเดิม แก้มซ้ายขวาเดิมทั้งหมดครับผมแล้วดูนะครับเบ้าโช้คก็เดิม คานหน้าเดิมหมดแล้วดูรถไม่มีสนิมเลยครับเป็นรถบ้านของแท้เลย เพราะว่าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ๆกับศูนย์เราเลยเราเลยมั่นใจนำมาขายให้กับคุณลูกค้าครับผม แล้วดูเม็ดอาร์คประตูครับผมดูครับคมกริบเลยรอยคีบจากโรงงานครับผมน็อตไม่ขยับเลยประตูทั้ง สี่ บานครับผมหน้าหลังเลยเห็นไหมฮะนี่ดูเราเปิดให้ดูกันสดๆร้อนๆครับผมหน้าสวยแล้วหลังไม่เป็นสิวแน่นอนครับผมดูฝาท้ายของเขาครับผมน็อตไม่ขยับชิ้นส่วนเดิมครับซีลเดิมทั้งซ้ายและขวาครับผมแล้วดูตรงล้อยางอะไหล่ครับผมซีลเดิมจากโรงงานครับนี่ครับให้ดูรอบคันเลยนะครับผมโอ้โหดูใส่สเกิร์ตรอบคันมาเรียบร้อยนะครับไฟท้ายก้ามปูก็ต้อง Civic FC คันนี้เลยครับ ดูภายในเลี่ยมๆครับเบาะหนังนะครับผมสวยงามมากเลยครับ หน้าจอทัชสกรีนคอนโซลหน้าแจ่มๆเลยครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วดูเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนครับผม รถสวยประวัติดีแบบนี้ครับผมเราเลยกล้านำมาจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะครับผมเพราะว่าเป็นรถประวัติดีเช็คประวัติแล้วนะครับผมแล้วก็ลูกค้าอยู่ใกล้ๆศูนย์ของเรานี่เองครับใช้บริการที่ศูนย์เราเป็นประจำนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังหา Civic FC สภาพดีสวยๆแบบนี้อยู่ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยครับ ห้าแปด เท่านั้นนพรถดีนครศรียินดีให้บริการครับ
แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งโตมาดแมนหุ่นปานดาราโก